สวัสดีโรงเรียนนะครับแล้วก็น้องๆจากทั่วประเทศนะครับที่สมัครเข้าร่วมโครงการการแข่งขันเกมคณิตศาสตร์ชิงชนะเลิศประเทศไทยครั้งที่ 2 หรือว่า Taro Math Tournament 2012 นะครับสำหรับน้องๆทีมไหนนะครับที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบแรกนะครับจะเป็นการแข่งขันกับระบบนะครับซึ่งภาคเหนือนะครับจะทำการแข่งขันนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแข่งขันวันที่ 18 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน แล้วก็ภาคกลางนะครับแข่งขันวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน แล้วก็สุดท้ายนะครับที่ภาคใต้แข่งขันตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับสำหรับน้องๆทีมไหนนะครับที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับสามารถเข้าไปทำการแข่งขันได้นะครับที่ www.taromathtournament.com นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้ username แล้วก็ password นะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็คลิกเข้าสู่การแข่งขันได้ที่หน้าจอนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบแรกอย่างที่แจ้งไปนะครับจะเป็นการแข่งขันกับระบบนะครับซึ่งแต่ละทีมนะครับจะมีสิทธิ์แข่งขันได้ทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งนะครับจะมีโจทย์ทั้งหมด 10 ข้อนะครับซึ่งการแข่งขันในรอบแรกนะครับน้องๆจะต้องเข้ามาทำการแข่งขันนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 19 นาฬิกาเท่านั้นนะครับสำหรับม.ต้นนะครับในรอบแรกจะเป็นโจทย์ทั้งหมด 3 หลักคำตอบ 2 หลักนะครับส่วนม.ปลายจะเป็นโจทย์ 4 หลักคำตอบ 2 หลัก ส่วนคำตอบนะครับมีทั้งที่เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็จำนวนเต็มลบนะครับน้องๆทีมไหนที่สมัครมาแล้วนะครับสามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันได้ที่ Facebook taromathtournament.com หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ 02-561-5455 หรือ 086-367-1080 หรือ 086-367-1090 ครับน้องๆทีมไหนที่สมัครมาแล้วนะครับเตรียมความพร้อมให้เต็มที่แล้วก็เจอกันได้นะครับที่ Taro Math Tournament 2012 ครับ